วันนี้ค่ะคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็ต้องให้สัมภาษณ์เมื่อวานให้สัมภาษณ์ในรายการเราโทรมาพอดีเธออย่าโทรหาฉันใครก็ตามที่เป็นเพื่อนฉันอย่าโทรหาฉันหมายถึงว่าคนที่เป็นแบบเป็นคนในข่าวนะอย่าโทรหาฉันตอนฉันจัดรายการคือเอกนัฏคงคิดแล้วว่ากูจบแล้วไง18
อ๋อ
นาฬิกาจบแล้ว
ปกติมันก็เป็นอย่างนั้นนะเออ
เอกนัฏเขาโทรมาไง
เอกนัฏไม่รู้ว่าผู้อำนวยการพรรคให้สัมภาษณ์อยู่
นั่งอยู่ ผู้จัดการพรรคขอเรียนเชิญท่านเลขาพูดก่อน เอกนัฏวันซัดแบบโอ้โหซัดยิ่งกว่าซัดยิ่งกว่าเนชั่นทีวีอีกอะ
เออ เออยิ่งกว่าทีมสุดซอย
ขิงเสียงเข้มมาก
เออ
มากเลยแล้วทีนี้ไอ้เราก็ออกไลฟ์ใช่ไหมเราก็บอก
อืม
ท่านเลขาคะท่านรัฐมนตรีฮะท่านอย่างงู้นท่านอย่างนี้พี่คะไม่ต้องเรียกท่านฮะเราพี่น้องกัน
อืม อืม
นึกใจพี่รู้น้องรู้ไหมฮะว่าพี่ไลฟ์อยู่
<laughs>
แล้วก็แบบเอะอะไรบอกมีอะไรมาคุยกันสิฮะมีอะไรมาคุยกันทำอย่างนี้ได้ยังไงแบบเสียงเข้มมาก
เออ เออ อืม
เธอเป็นหัวหน้าพรรคได้แล้วล่ะก็พูดถึงเรื่องเนี้ยในพรรครวมไทยสร้างชาติ พี่ขิงก็บอกว่าเดี๋ยวเราต้องไปคุยกัน ตอนนี้เขากับสสส่วนใหญ่คุยกันตลอดปัญหาทุกอย่างมันต้องเริ่มและจบที่การคุยกัน นักข่าวถามว่าแล้วยังมันอยู่กันอย่างแน่นหรือแตกแล้วเนี่ยตอนนี้สถานการณ์รวมไทยสร้างชาติเนี่ยไปฟังพี่ขิงค่ะ
<laughs> ยังอยู่กันครับ <laughs> ยังอยู่กันครับ ก็ล่าสุดเนี่ย ที่เห็นมีประเด็นภาพถ่ายที่มีการไปทานข้าวนะครับ ก็ทางสสมาคุยกับผมก็บอกไปกินข้าวกันเฉยๆ ท่าน จะเป็นท่านธนกร เป็นท่านจิรวุฒิท่านศาสตรา หรือก่อนหน้านี้มีการปล่อยข่าวมีบุคคลที่อยู่มีรายชื่อนะฮะว่าจะมีการย้ายพรรคเนี่ยหลายคนก็ออกมาปฏิเสธ จะเป็นท่านจุติเป็นอะไร นะฮะ ก็ คิดว่าเป็นการเข้าใจผิด คือที่ไปเนี่ย ไปทานข้าวไม่ได้มีอะไรไปคุยกันเหมือนกับผมเองก็มีสสมาทานข้าวตลอด แต่เราไม่เคยทานข้าวแล้วส่งรูปไปไงใช่ไหมฮะ ก็มีแค่นี้ทีนี้ ผมเข้าใจว่ามีทุกพรรคการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับที่อาจจะมี สิ่งที่คาใจกันบ้างหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ย สำหรับผมเองนะจริงเราก็เปิดรับฟังอยู่แล้ว ยังมีการประชุมงบประมาณหรือก่อนหน้านี้มีประชุมสภาผมเองเนี่ยยังเป็นสสอยู่ คือนอกจากเป็นรัฐมนตรีเป็นเลขาพรรคผมก็เป็นสสอยู่ ก็พูดคุยกับสสตามปกติเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ก็ถามถึงเรื่องกระแสที่กดดันพีรพันธ์นะคะ ให้ออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเลขาขิงบอกว่าตำแหน่งคุณพีเนี่ยอยู่สูงมันต้องมีแรงกดดันเป็นธรรมดาแหละการทำงานก็ต้องมามีความท้าทายเชื่อว่าคุณพีอ่ะเจอกับปัญหาแต่ว่าคุณพีเป็นคนไม่พูดคุณพีสู้ทำงานอย่างเดียวเลขาขิงบอกในส่วนคดีถุงยางชีพของคุณพีที่อยู่ในชั้นปปช.เชื่อว่าชี้แจงได้หมดพร้อมไปไม่ว่าหน่วยงานไหนก็พร้อมไป ถามถึงเรื่องกระแสปรับครม.เลขาขิงบอกว่าผมยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ตามที่ยังอยู่ตรงนี้ก็ทำงานเต็มที่ส่วนการปรับครม.เป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องนายกรัฐมนตรี เราก็จะมีการส่งสัญญาณมาหรือยังเลขาขิงยิ้มบอกว่าไม่มีผมและคุณพียังไม่ได้สัญญาณอะไรที่ผ่านมาทำงานกับนายกอุ๊งอิ๊งด้วยดีมาโดยตลอดถามถึงกรณีที่รวมไทยเนี่ยแก้ข้อบังคับเรื่องการพ้นสมาชิกภาพจะสร้างความขัดแย้ง ที่สร้างความขัดแย้งตอนนี้ หมายถึงว่าคือการแก้ข้อบังคับเนี่ย มันเพื่อสุชาติใช่ไหมจัดการแก้ปัญหาสุชาติใช่ไหมเลขาขิงตอบค่ะ
อ๋อไม่มันที่ผมบอกแก้ไปตั้งแต่เดือนเมษายนไงใช่ไหมฮะ มันไม่ใช่เพิ่ง มาแก้วันสองวันนี้นะครับจริงๆแก้ไปตั้งแต่ผมจำไม่ได้ว่าเผลอๆเดือนมีนาคมด้วยซ้ำแต่ครั้งสุดท้ายที่มีการจัดประชุมใหญ่เพราะเราก็ รีบจัดประชุมใหญ่เนื่องจากจะต้องมีการรายงานผลการดำเนินงาน แล้วก็ส่งงบดุลเนี่ย ทุกปีก่อนเดือนเมษายนอยู่แล้วซึ่งต้องได้รับการรับรองจากการประชุมใหญ่แล้วบังเอิญช่วงนั้นถ้าผมจำไม่ผิดชนกับอภิปรายไม่ไว้วางใจเราก็เลยต้องจัดไปก่อนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับแต่ว่าก็ ไม่ได้มี นัยยะอะไรที่เป็นพิเศษนะฮะก็เป็นการประชุมใหญ่ทุกปีแล้วก็ทุกปีก็มีการแก้ข้อบังคับเพราะว่าพอไปปฏิบัติใช้เนี่ยในข้อบังคับบางตัวมัน ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนก็ต้องทำให้มันชัดเจนมากขึ้นครับ ยังเลยครับ เนี่ยไม่แน่เผื่อวันนี้จะได้เจอ <laughs> โอเคนะครับ ขอบคุณ